เจ้าขออธิษฐานหากศาสตร์ไม่มีจริงขอให้ได้เป็นคู่เจ้าอย่าให้เจ็บคือจังศาสตร์นี้อีกเด้ออย่าให้เจ็บจังสีอีกเด้อ
เฮ้ยไม่เอาขังแท้
อินน้ำเพลงครับพี่น้อง สวัสดีครับ โปรเจกต์ใหม่ๆครับวันนี้ครับผม
นี่เรามา แต่ง หมักองุ่นครับหมักเสียครับผมหมักเสียหมักเสีย
ตัดหมากเน่าครับตัดหมากเน่า
อนาวิมครับอนาวิม
หมากได้บ่เน่าก็ใส่ปาก
ผมวะ
เบาคุณแพ้คุณโก้คือเราครับ
ผมบ้าวอุดรผมก็มากินที่เก่าครับ
เออครับ
ผมมาแต่งกิน
แดกแดกแดก
เขาปากอย่างเดียว
แดกครับ
สแต็กแดกบักองุ่นครับ
แต่กินอย่างเดียว ก็สนแล้ว หวาน
เป็นโปรเจกต์จ็อบพิเศษนะครับวันนี้ครับผมหลังจากแล้วจากเก็บเมลอนเจ้าของนะครับเนาะ วันนี้ก็มาสวนองุ่นครับพี่น้องของ พ่อใหญ่ยูนิคครับผม เป็นไงครับพี่น้องอู้งามอลังการงานสร้างแน่นอนครับ
พลาสติกกันนี่
มาแต่งนี่ครับผมแต่งหมากเสียนะครับผมหมากมันจะ
ห้องปลอมเนาะ
แตกนะครับผม
ห้องปลอม
แตกนะครับผมแตกเสียนะครับ
ห้องไงเครื่องปลอมแต่มองเทียเนี่ยมันคือเน่าเทีย
แต่งออกนะครับผม นี่แหละครับผมงานมื้อนี้ครับผม โอที่จัก2 ชั่วโมงครับผมก่อนเข้าบ้านนะครับ
กล่อมกินกล่อมครับผม
อัน ตั้มคอกซิ่งนะครับทั้งกินทั้งได้กินทั้งได้เงินมาสั่นว่า <laughs> ถือใจหลายครับพี่น้องครับผม
อยู่บ้านยังมาซื้อหรอก
เลยถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผมมื้อนี้ครับผม
จ๊ะเอ๋บ๊ายบาย
ไปจังไดก็มาเว้าเนี่ยแหมมาบอกกับพี่กับน้องไปเนี่ยแล้ว
ว่า
อยากว่าจังไดก็ว่าลง YouTube เนี่ย
มากินอันนี้เหมือนกันเลยครับเด้อ
มาหลายๆมา
นี่
เพิ่นให้เฮ็ดงานนี่เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่เบิ่งดู
หลาย
เขาเจ้าบอกไม่ซิมเบิ้งมัน พวงได้หวานเอาไปขาย ซิมจนว่าปากโพงมาแล้ว
พวกไหนบ่หวานเอาไปขายพวกไหนหวานเอาไว้
เออ
ครับ
ครับผมประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งบาวเม่นจังหน่อยครับผม เอาบาวเม่นบาวเม่นบาวเม่นมาบอกกับพี่น้องได้ดิ
สวัสดีครับ พี่น้องต้องหนุ่มไทยเกษตรกรต่างแดนครับผม วันนี้ว่าเป็นผ้ามา แต่งองุ่นครับ โอ้ยมาแต่งหน่วยเนาออกครับหน่วยไหนบ่เนาก็ใส่ปาก
<laughs> ประมาณนี้แหละครับพี่น้องคลิปมื้อนี้ครับผมมาสั้นๆครับผมบาวเม่นล่าคลิปนะครับผม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มไทยนะครับพี่น้องผมเป็นกำลังใจกันหลายเด้อครับสำหรับวันนี้ก็
สวัสดี
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ส วัสดีครับ